ห้ามพลาด เวทีของคนช่างคิด ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมสร้างสรรค์ สร้างคุณค่า สร้างความเชื่อมั่น และถ่ายทอดความคิด สะท้อนให้เห็นถึงหน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ในการร่วมคิดและมีส่วนร่วมสร้างสรรค์ สโลแกนของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในแนวคิดผู้ตรวจการแผ่นดิน Ombudsman องค์กรตรวจสอบอำนาจรัฐ ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า แปดหมื่น บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ เริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่ สองถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถดาวน์โหลดใบสมัคร หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Ombudsman Awards Facebook สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน อีเมล ombudsman awards at gmail dot com เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ombudsman dot go dot th โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เจ็ด